แก้ไขทางหลวงรับแจ้งสภ.ดอกคำใต้เหตุว40จักรยานยนต์ชนกับรถยนต์ บริเวณบ้านสันจกปก24นี้ทางหลวงจะลด01 02ว4เป็น ER คำใต้ว2ว8ข้อความหรือไม่ว40ครับ สันจกปก
นี่หนังด้วยล่ะ เพลงกดเพลงหมดเนาะ
ดอกคำใต้ทางหลวงจะลด01 02ว21เวลา
ทางหลวง ว21เวลา 16 23:32
ทล02แก้ไขทล01ทล02เป็น เปิดสวิตช์กล่องเสียงข้างหลังนะทล01ทล02เปลี่ยนเปิดสวิตช์กล่องเสียงข้างหลังเบาะคนนั่งข้างเลย ต้อง เปิดเสียงเปิดสวิตช์ด้วยปิดสวิตช์ไว้อะกล่องเสียงข้างหลังอะ
9 2 7 5
ดอกคำใต้ทางหลวง2จุดเกิดเหตุ
ทางหลวง22ที่เกิดเหตุ 23 38
ยางคำใต้2รถทล0102 2จุดเกิดเหตุ
ต้นสองกัน
เมาแล้วเลย
เมาแล้วหนีครับเปิดผมด้วยไปทุกคนแล้ว นางวันนี้นะครับ
นางนี่เลย เดี๋ยวผมกันนั่งกันนั่งกันนั่งกัน สองคน
ต้นนอนแล้วแหละครับแหละ
นอนเลยไปอ่ะ
ครับผมแอบได้
เย็นแล้วหนีเลยนะครับผม
ต้มแล้วก็รถยังรถผอโรงเรียนตะวอเนี่ยครับเดี๋ยวนี้
รถผอโรงเรียนนะวะ
ยังครับ
ต้มแล้วก็ไปไหน
สีรถไปเลยเป็นยังเนี่ย แต่ผมคนพอกับเสื้อสีม่วง ผมให้กับ แต่กับปีบอกว่ามันปี แต่คนมาเน้นสามครับ มันตอนข้างมันตั้งแต่จนแล้ว
มาเลยครับ ถ้าผมจนลงไปแบบไหนไม่ได้
นี่ครับ ประกอบแต่งอยู่ ถ้าที่มันจอดผมบอก ผมพูดว่าได้ผมมาเดี๋ยวกูก็วิ่งจะตัง ลบผมขึ้นเลยที่ แม่นะครับลุงเขามาจอดผมก็ลงเนี่ยผมลุงคนนั้นแต่ก็ ดีแกฝากเข้าไปสองกันนะถึงมันได้กัน
Give it to me like.
ใช่ลงได้หรอ ได้ติดลงให้เจ้า ลืมมันลงได้ไหม
ที่หนองใต้ กู้ภัยทางหลวงมัน ที่หนองใต้กู้ภัยทางหลวง2เป็น
ทางหลวง
กรณีเหตุว40ทางหลวง01ว15ชาย1รายอายุประมาณ16 ปี เป็นแผลถลอกตามร่างกาย ปวดบริเวณ ศอกทั้งสองข้าง BP ได้รับได้112/81 112/81 เท้า81 99% ลมแอร์หายใจ16 ครั้งต่อนาที24นี้กู้ภัย ทางหลวง01ได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแจ้งนำวัน21จะอยู่เหตุวัน25โรงพยาบาลหนองใต้24นี้เป็น
ใต้เสาภัยทางหลวงว15เหตุว40 MC บวกกระบะ ชาย 16 ปีมีแผลถลอกตามร่างกายมีอาการปวดเข่าสองข้าง BP 112/81 เผา81 หายใจ 16 ออกแซด 99% room air ทำการ ต้นนำไว้ 11.7 เหตุ 25 อาดอกคำใต้
เฮียคำใต้2รถทล02รถทางหลวง02เป็น เฮียคำใต้2รถทางหลวง02เป็น
ทางหลวง02
อีกหนึ่งรายชาย15 ถึง 16 ปีแผลถลอกขาด้านซ้ายและขวา ทำการสครับรองสไปเดอร์บอร์ด BP แรกรับ121 121/93 ออกซิเจน sat 9แก้ไขเพา91ออกซิเจน sat 98% room air temp 36.7 temp 36.7 24นี้รู้สึกตัวดีถามตอบรู้เรื่องทำตามสั่งได้ว21จากที่เกิดเหตุเวลานี้เป็น
รอพอได้เลยเปลี่ยนทางหลวง02
ก็ของบัดจังนี่ชวนก็ของเขาบัดชวน ดอกคำใต้รถทางหลวง 0102 นำ
ว01 ว02แจ้งว22 ว15 ว24
โอ้โหไอ้สัตว์ตัวโคตรเหมือน
ในกลาง
ตัวโคตรเหมือนได้ ไปข้างหน้าเยอะๆเดี๋ยวโค้งตรงกลางไปข้างหน้าอีกไปข้างหน้าอีก
พี่เบี้ยวนี่มันหลอดอันนี้แหละ มันหัวไปเนาะพี่ เบี้ย
นะ
เบี้ยวนี่มันหัวไปเนาะ
เอออันนี้เป็นเบี้ยวนี่มาให้
เขาต้องถอดก่อนมันเนาะ
ถ่ายรูปกูรถสองคันนะ